สวัสดีเช้าวันหยุดจ้ามื้อนี้พี่น้อง วันอาทิตย์จ้า วันหยุดมื้อนี้สิพามาเลาะป่าเลาะดงพี่น้อง เลาะป่าปามเลาะฮ่องเลาะห้วยพี่น้อง มาหาเก็บผักจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้าว่าผักที่เฮาจะไปเก็บคือผักหยังพี่น้อง นี่ล่ะคือเป้าหมายของเฮาแล้วจ้า ผักที่เฮาจะมาเก็บก็อยู่ปนกับป่าบอนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นออกอยู่ปนกับป่าบอน นั่นก็คือผักหนามพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแน่จ้า เก็บไปย่อยแกงอ่อมจ้า ลวกกินกับปลาป่นปลา นึ่งใส่ปลากะแซ่บจ้าพี่น้อง ผักหนามจ้า มื้อนี้มากับคุณยายรวมกันแล้วสามคนจ้าพี่น้อง เป้าหมายของเฮาก็คือเก็บผักหนามจ้าพี่น้อง ยอดเขียวๆแบบนี้ มามื้อนี้ก็มาเกือบจะเสียเที่ยวอยู่จ้า เพราะว่ามื้อวานเขาเจ้ามาเก็บก่อนแล้วเนาะ มาหลำเพิ่นจ้ามื้อนี้ เก็บอยู่ในป่าบอนเด้อพี่น้อง บรรยากาศรอบๆตีนภูจ้า อันนี้เป็นป่าบอนเลาะห้วยตีนภูจ้าพี่น้อง นี่ละจ้า ผักหนามของเฮาที่ได้ ได้อยู่ประมาณ ประมาณคันซื้อก็ประมาณยี่สิบสามสิบบาทนี่ละจ้า แถมผักหนอกอีกเหยาะหนึ่ง เป้าหมายที่สองของเฮาต่อมาก็คือ ผักกูดจ้าพี่น้อง ผักกูด เป็นยอดๆกูดๆแบบนี้ละจ้า บ้านเฮาเอิ้นผักกูดจ้า เอาไปแกงอ่อมใส่กับผักหนามกะแซ่บ นึ่งกะแซ่บจ้า เอาไปเฮ็ดหยังกินกะแซ่บเด้อจ้า กำลังหมุนหาจ้า หายอดอ่อนๆกูดๆแบบนี้ละจ้าพี่น้อง งามคักจ้า ผักกูดยอดงามๆ คุณยายก็หมุนๆๆ ต่างคนต่างหมุนจ้าพี่น้อง อยู่คนละแจ โอ้ย มื้อนี้วันหยุดจ้า วันหยุด มาหาแนวอยากแนวกิน เลาะท่งเลาะท่าเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาบ่ได้อึดแนวกินเด้อจ้า ถ้าบ่ขี้คร้านแม่นบ่พี่น้อง เลาะเก็บไปเก็บมาจ้า นี่ละจ้าผลงานการเก็บผักกูดของเฮา มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง อ่อนอัวลัว เอาไว้แกงอ่อม เอาไว้ลวกกินกับป่น นึ่งใส่ปลากะแซ่บเด้อพี่